ครับสวัสดีครับมหาเชฟ channel ครับ ไม่ได้พบเจอแล้วก็ ทำคลิปมาหลายวันนะครับ เนื่องจากเทศกาล ซูซอกพึ่งผ่านพ้นไปนะครับ สามสี่ วันมานี้นะครับทำงานก็จะหนักพอสมควรครับ บางท่านอาจจะได้หยุดนะครับ ในเกาหลีนะครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดติดต่อกัน สามสี่ วันบางคนหยุดเต็มเลยครับสี่วันนะครับ สำหรับบ่าวมหาเชฟนะครับ ทำงานร้านอาหารเนาะพี่น้องเนาะโอ้บ่ได้หยุดเลยนะครับ เมื่อยล้านะครับวันนี้ก็วันที่ สิบสองนะครับ ก็ยังมาทำงานปกตินะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ คนก็เริ่ม มากินแล้วก็หนัก มาหลายวันอาจจะ เบาๆบ้างนะครับเมื่อคืน วันนี้ผมจะมาพูดคุยถึงเรื่องประเด็นนะครับ ว่ามาทำงานถูกกฎหมาย กับเป็นผีน้อยเนี่ย ข้อดี ต่างกันนะครับ ผีน้อยก็จะดีกว่า แรงงานถูกกฎหมายบางอย่างบางอย่างแรงงานถูกกฎหมายก็จะดีกว่าผีน้อยนะครับ ที่มาทำกัน อันนี้ เป็นประสบการณ์แล้วก็ ที่พูดคุยเกี่ยวกับเพื่อนๆที่รู้จักกันหลายคนนะครับหลายท่าน ที่เป็น คนบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาที่มาทำงานหลายคนนะครับ ขนาดหมู่บ้านผมเนี่ยก็หลายคนนะครับ เฉพาะในตัวจังหวัดนี้ นับไม่ถ้วนนะครับ ผมว่า ในตัวจังหวัดนะครับ ที่มีข่าวบอกว่า มา แสวงหา ขุดทองในเกาหลี แล้วเหลือแต่กระดูกกลับไปเนี่ยก็เป็นคนจังหวัดเดียวกันกับผมนะครับ ที่ออกข่าวเมื่อไม่นานมานี้นะครับ สำหรับ แรงงานผมอยากมาพูดถึงเรื่องถูกกฎหมายก่อนนะ แรงงานที่ทำถูกกฎหมายเนี่ย มันมีข้อดีข้ออย่างหนึ่งก็คือว่ามันมีเงินสะสม เงินคล้ายๆประกันสังคมบ้านเราเงินคุกมินนะครับ คุกมินวันกึมแล้วก็มีแทจิกึม สะสมไว้เวลาคุณเป็นอะไรแล้วก็มีประกันสุขภาพ นะครับเหมือนประกันสังคมบ้านเรานั่นแหละครับ แต่ว่า อีกอย่างหนึ่งคือค่าแรงมันก็จะอยู่ในเกณฑ์ของขั้นต่ำ อยู่นะครับก็จะขึ้นบ้างเป็นบางสถานที่ครับ ส่วนมากก็จะรายได้ดีก็จำพวกที่จะทำงานโรงงานอุตสาหกรรม นะครับ ขึ้นค่าแรงมี โอ ที ทำบ้างก็จะได้ถึงสองล้านห้าถึงสามล้านอยู่นะครับ ทุกวันนี้หนึ่งล้านวอนเนี่ยรับเน็ตเน็ตเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน กว่านะครับ กว่าไม่รู้เท่าไหร่ยังไม่ถึงสองเจ็ดเลยครับตั้งแต่ปีนี้มาเนี่ยครับ มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับตอนผมมาเกาหลีใหม่ๆเนี่ยเรทเงินนะครับ หนึ่งล้านวอนรับเบ็ดเสร็จนี่ก็อยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ถึง สามหมื่น บาทนะครับหนึ่งล้านวอนนะครับ ทุกวันนี้ก็โหหายไปนี่ เป็นหมื่นเลยนะครับ รายได้หายไปเป็นหมื่นครับ ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น เหมือนกับค่าแรงเราน้อยลงนะครับ ค่าแรงขั้นต่ำทุกวันนี้ก็ หักเบ็ดเสร็จก็ล้านแปดล้านเก้าใช่ไหมครับ หักเข้า คุกมินเข้าประกันสังคมนะครับ เงินบำเหน็จบำนาญแห่งชาติของเขาเหรอครับเขาเรียกคุกมินวันกึม กับแทจิกึมเนี่ยเขาเจ้านายออกให้เวลาเราจะเดินทางกลับเนี่ย ก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมเคยพูดไว้แล้วนะในคลิป ไปดูย้อนหลังได้นะครับ เรื่องที่พัก ที่อาศัย นะครับ ก็จะดีเป็นบางแห่งนะครับอยู่ที่เจ้านายนะครับนายจ้างนะครับ บางคนเจอเจ้านายดีๆก็จะ ได้ที่พักดีๆหน่อยบางคนเจอเจ้านายแบบ ตามมีตามเกิดนะกดก็มีนะครับ เห็นคนที่มาทำงานแบบถูกกฎหมายแล้วก็โดน มันบอกไม่ถูกครับอยู่ที่นายจ้างครับถ้าเจอนายจ้างดีก็อยู่ที่โชคเอาอยู่ที่ดวงเลยวัดดวงเลยนะครับ ว่าทำงานถูกกฎหมายเนี่ย ว่าคุณจะได้ดีนะครับเรื่องค่าแรงการอยู่อาศัย การเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย เจ้านายวิ่งตามพาหามงหาหมอเนี่ย ก็มีนะครับ บางเจ้านายกดค่าแรง ก็มีนะครับ ก็อยู่ที่ดวงอีกแหละครับเรื่องการเป็นอยู่มันอาจจะ เหมือนกับว่าเรามาถูกกฎหมายเราทำอะไรเปิดเผยได้นะครับไม่ต้องวิ่งหนี ตมงตม ก็คือเราไปไหนก็สะดวกสบายนะครับ ก็คืออยากไปเที่ยวตรงไหนได้นะครับ ข้อดีแต่ข้อด้อยอย่างหนึ่งคือค่าแรงมันขึ้นช้า แล้วก็การย้ายงานเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากนะครับ มันมีน้อยคนที่เจ้านายเขาจะอนุมัติให้เราไปเปลี่ยนงานนะครับ ก็จะกดเราอยู่อย่างนั้นนะครับถึงว่าค่าแรงไม่ได้ตามมงตามเป้าเนี่ยเราก็จะไปเรียกร้องเรียกร้องสิทธิ์ กับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มันมีข้อ พูดไม่ถูกครับ พูดแล้วจะน้ำตาไหลครับ มันมีข้อที่ว่าที่จะต้องประนีประนอมกันนะครับ พอไปมาคนที่เป็น ลูกจ้างเสียเองก็ อยู่ไม่ได้นะครับ มันเกิดจากการภาวะกดดันเหมือนกับ อะไรที่มันแตกระแหงแล้วเราไปคุยกันอ่ะมัน พอมาตกลงกันแล้วมาทำงานร่วมกันอีกมันก็ ยากนะครับ ในเรื่องของสิ่งตรงนี้ แล้วพูดมาพูดถึงเรื่อง คนที่มาแบบผิดกฎหมายบ้างครับเป็นผีน้อยหรือว่ามาแบบ ถูกกฎหมายตอนแรกแล้วก็ย้ายไปเป็นผีน้อยบ้างนะครับ มันดีอย่างหนึ่งก็คือว่า คุณทำงานตรงนี้ค่าแรง มันได้น้อยอาจจะไม่พอใจคุณก็จะย้ายงานได้เลยนะครับตัดสินใจย้ายงานได้เลย ไปหางานที่ดีกว่า รับรายได้ที่มากกว่า สองก็คือไม่ต้องโดนหักนะครับ ก็คือได้แล้วก็คือได้เต็มๆนะครับ บอกว่าตกลงค่าจ้างเท่านี้เท่านี้ ไม่ต้องโดนหักเข้าประกันสังคมไม่ต้องโดนหักเข้า คุกมินวันกึมนะครับ ต้องโดนหักค่านั่นค่านี่ก็คือตกลง จากค่าที่พักหรือค่าอยู่ค่ากินเนี่ย ก็คือรับเบ็ดเสร็จเลยนะครับ ตามตกลงกัน ก็คือตรงนี้มันอาจจะได้น้อยคุณก็ย้ายงานไปเรื่อยๆจนไปเจอที่พอใจ นะครับ มันไม่ ตายตัวแล้วครับอยู่ที่ความพอใจนะครับ พอใจก็ อยู่ก็อยู่ไม่พอใจอยู่ก็ย้ายงานได้เลย เนี่ยมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็เรื่องผีน้อยเนี่ยอยู่ไปครับอยู่จน ถ้าไม่โดนตม.โดนจับเนี่ยก็ คุณจะอยู่กี่ปีบางคนเอาอยู่รอดถึงสิบปีก็มีครับ สิบกว่าปีก็มีนะครับ ที่รู้จักเนี่ย แต่ว่า มันก็เสี่ยงอีกอย่างหนึ่งข้อด้อยมันก็คือว่า ต้องหลบๆซ่อนๆนะครับ เสี่ยงจากการโดนตม.จับ จากการ ที่คุณป่วยแล้วก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงนะครับ เนี่ยครับเวลานำ เป็นอะไรมาเนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพงครับที่เกาหลีนะครับ เป็นเงินล้านเลยนะครับล้านบาทเลยนะครับหลักล้านเลยนะครับ กับการที่ว่าคุณเจ็บป่วยหนักแล้วก็บางคนเสียชีวิตนะครับอย่างหอบกระดูกไปเนี่ย ก็จะถูกหน่อยครับสี่หมื่นห้าหมื่นแต่ว่าถ้านำร่างไปนี่ก็ หลักหลายแสนบาทนะครับ ที่จะมาพูด ในเรื่องวันนี้ถึงจะเป็นอุทาหรณ์นะครับให้คนที่ จะมาเกาหลีใต้นะครับตัดสินใจดีๆช่วงนี้ผมว่ายากอยู่แล้วครับใครที่จะมาเป็น ผีน้อยที่จะมาเข้าเกาหลีแต่ก่อนนี่ ตอนที่ยังไม่มีโควิดระบาดนะครับ ค่อนข้างจะเข้ามาง่ายนะครับตม.เขาอนุมัติง่ายแต่ทุกวันนี้ยากครับ คุณจะลงทะเบียนผ่านหรือจะมีเทคนิคอะไรมาเนี่ย ตม.เนี่ยเขาจับพิรุธได้หมดแหละครับ ว่าช่วงนี้จะมาเที่ยวทำไมต้องมาเที่ยวคนเดียวอย่างนี้ก็ไม่ให้ผ่านแล้วครับ นะหลายเคสนะครับ ไม่ให้ผ่านแล้วถึงฝากไว้นะครับ เพราะฉะนั้นแยกออกมาสองอย่างนี้อันไหนจะดีกว่านะครับ บางทีนะมันอยู่ที่ดวง แล้วก็โชคชะตาครับ บางคนอาจจะได้เงินเยอะกว่านะครับก็อย่าไปคิดว่าเออมันอยู่ที่ดวงโชคชะตาของเขา เป็นผีน้อยโอ้โหได้เยอะกว่าเราเราเป็นมั่งถูกกฎหมายผมก็เคยคิดนะครับคนที่เป็นผีน้อยรับสามล้านเน็ต ก็มีแต่เราเนี่ยยัง ล้านแปดล้านเก้านะครับ มันต่างกันริบหรี่แต่ว่า ความปลอดภัยแล้วเราอาศัยว่าเราอยู่ได้นานเราจะกลับไทยตอนไหนก็ได้เนี่ยก็เลยคิด ว่าอันนี้มันมีความ ปลอดภัยมากกว่านะครับอยู่ในของ safe zone อันนั้นเขาออก ไปอยู่ในแบบของ การที่บริหารจัดการของเขาเองได้แล้วก็เขาไปเจอนายจ้างดีเขาก็เลยรับได้ครับ สามล้านสี่ล้านบางคนได้ เน็ตๆนะครับห้าล้านวอนนะครับต่อเดือนเนี่ยก็มีครับ แต่ว่าเป็นงานที่มันเสี่ยง เสี่ยงสูง นะครับแล้วก็แทบไม่มีวันหยุดก็มีนะครับ บางคนอาจจะมาถูกกฎหมายนะครับอย่าง อี เก้า นี่ครับ ได้ทำ โอ ที ดีๆก็มีก็อย่าลืมตัวนะครับเก็บเงินดีๆนะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดครับ อีกอย่างหนึ่งครับอย่าไปหลงกับ ที่เป็นขวดสีเขียวนะครับที่เขาเรียกว่าโซจูนั่นแหละครับ ผมนี่เจอมาแล้วครับค่ารักษาตัวเป็นแสนครับไปพักอยู่เป็นปีนะครับ ฝากไว้ให้คิดครับ เพราะว่าเวลาเป็นเนี่ยมัน รักษายากนะครับ
여기 못 들까?
รักษายากจริงๆครับ เราไม่คุ้มกับเงินที่เราเสียไปนะครับ ค่ารักษาก็เป็นแสนนะครับ ผมเคยกินเป็นเป็นโรคตับนะครับจน มันพลาดโอกาสเสียดายนะครับที่จะไปทางยุโรปก็ไปไม่ได้นะครับ พอรักษาหายแล้วก็ สัญญามัน ทิ้งไปนาน ก็เลยพลาด พลาดโอกาสที่ดีๆไปได้กลับมาเกาหลีเหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากมาให้คิดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าวันที่สิบแปดนี้จะมาอัปเดตข่าวสาร ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านมารอลุ้นกันครับ ช่วงต่อไปนี่ก็ใบไม้เปลี่ยนสีก็จะไปทำทริป ท่องเที่ยวแล้วเราไปเก็บเม็ดแบกกล้วยให้ดูนะครับ ลองติดตามกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง อยู่แดงมีเฮงอยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกท่าน โชคดีมั่งคั่งร่ำรวยสวัสดีครับ